สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน Kitty Survival นะครับเป็นเกมแมวน่ารักน่ารักนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับผมเลือกสัตว์เลี้ยงเริ่มต้น Kitten the Cat แล้วก็ อันนี้เป็น Thunder Clock ไก่ แล้วก็ จิมมี่นี่คือเต่าเกมแมวใช่ไหมแล้วก็เอาแมวไปเลยลุยวานิลาเหรอโอเควานิลานะครับมีทั้งหมดให้เล่นนะครับ4ด่านด่านแรกทุ่งมาปกติก่อนแล้วกัน มาเลยโครงกระดูก ไม่มีใครรอดหรอกนะ เออ โอเค จัดการมัน จัดการมันลูก ลุย20อ๋อมีเวลาบอกนะฮะ เก็บนี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ level up ก็จะมีให้เลือก น่าจะเป็น skill พิเศษฝังก้อนอึ ระเบิดลงดินสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเฮ้ยอันนี้ก็น่าสนใจนะฮะอันนี้ดีกว่า ระเบิดอึ ดูว่าเป็นยังไงมีแง้วเอาละ ลุยมีอีกไหมจังหวะนี้ ใกล้จะหมดละ wave 2นะฮะอันนี้เฮ้ย โอ้ยไปโดนเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมาโอเคเราต้องเป็นยิงเร็วแน่นอนมา ปับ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  หลบไม่ดี สู้มาเอ้ยเดี๋ยวก๊อปปิ้นหาพื้นที่ดีๆฮะ หลังชิดขวา อย่าลืมเก็บอาหารเม็ดด้วยเริ่มเยอะละเริ่มเยอะละ นี่เป็นไง ถ้าตะโกนอันโหด มาแล้วบอสบอส เฮ้ยโอ้ยเกือบโดนตายให้หมด เรียบร้อยอะไรอ่ะยอมรับข้อเสนอของเขาหรือไม่หลังชีวิต สูงสุด-1ลองดูแล้วกันนะฮะเราไม่รู้ว่า อุ้ยมานะครับทำสัญญากับปีศาจมันต้องงี้แหละก็ต้องมีสิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนโอ้ย หายไปหนึ่งดวงแล้วหัวใจอ่ะ เราได้ทำสัญญากับปีศาจแล้วฮะเราแข็งแรงขึ้นแข็งแกร่งขึ้นว้าเริ่มรัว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 อุ้ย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 กระปิ้นกระปิ้น โอ้กระปิ้น แบกระเบิดเพิ่มการทะลุทะลวงผ่านศัตรู อันนี้โอเคข้างหลัง มา วางระเบิดอีก มาสายนี้น่าจะผ่านได้ เป้าหมายเราอยู่ข้างล่างฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไร ลูกศรชี้โอ้โหน้ำบังอีก อุ้ยตายจริงๆเหรอ โอ้โหถึงสมบัติแล้ว ต้องมาทำอาวุธใหม่ละนะฮะ ว่าเราต้องมาแบบว่า สร้างอาวุธแบบว่าชิ้นใหม่ของเรา ด้ามมา ปลายดาบ ตีเลย โห เป็น แรงขึ้นใช่ไหม มันคือแรงขึ้นไปแหละ มาขอทีนึง สายเวท มาแล้วแมวมาแล้ว กวาดกวาด กวาดให้หน่อย ได้อีก กวาดให้หมด เป็นกลุ่มเป็นก้อน บอสมาแล้ว โอ้รอดไหมเราอะบอสตัวนี้ ดื้อ เฮ้ย สวยเลย เคลียร์ได้ดีมาก มันอาจจะชนะก็ได้นะ เราก็ให้ แมวเราตีบอสไปเราก็พยายาม หลบไอ้พวกเนี้ย อุ้ย โดน อุ้ย โอ้ โอ้มันที่มันแคบ อุ้ย ฮึบ ยังไงครับจังหวะนี้จะผ่านหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหไม่รอดตายเนี่ย ไม่ นี่คืออะไร9ชีวิต ลองดู บอสมาแล้วจะรอดไหมตาเนี่ยเรา โห บอสก็โหดเกิน โดนโอ้โหมาเต็มเลย เดี๋ยว คุณกปี้หาที่ว่างก่อน อุ้ยโอ้ ว้าวเลยทีนี้ โดนรัวๆป่ะบอสจะตายแล้วบอสเราก็จะตายแล้ว อุ้ยโอ้ย เราก็จะตายแล้วเช่นเดียวกัน มาดูว่าบอสหรือเราใครจะเป็นคนไปก่อนกัน จะเป็นเราหรือเปล่าเขาหลบดี ไม่แน่ตานี้อาจจะเป็นของเรา ได้อยู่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  ยังไงครับบอส บอสไหวไหม บอสไงฮะ บอสไงฮะ ผมไม่รู้ว่าไอหัวใจที่ได้มาจากแอมเบอร์ทูดอะคืออะไร ระเบิด ไม่ เอ้าหายแล้วดิ อ๋อบอสตายแล้ว เฮ้ยผ่าน ไปได้ไงวะเนี่ย บอสได้สิ้นแล้วตอนนี้โอ้โห มาจากไหนกันครับเนี่ยในสุดเราฆ่าบอสได้ วิญญาณหมาก็มาโอ้เยอะมาก หลอนเลยเจอวิญญาณหมาเข้าไปมาดูกันว่าเราจะสามารถไปได้ไกลแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้เราสามารถข้ามบอสตรงนั้นมาได้ละ เดี๋ยวมีชี้ เหมือนจะให้ไปดูข้างล่างคืออะไรอ่ะ ขอของดีๆหน่อยนะ ของดีๆหน่อยอ่ะ ไกลจัด เฮ้ยอะไรอ่ะ เปิดเป็น ของดีแน่ ตูม อ่ะได้อยู่ได้อยู่มีแต่อึเต็มไปหมดเลย เฮ้ยมาจากไหนกันเนี่ย เดี๋ยวเอาแล้วไงมีตัวแบบว่าที่ยิงได้ละขอโทษครับพี่ครับอย่าตุกติกอย่าตุกติก ปลาเฮ้ยปลาต้องเก็บปลาฮะ เฮ้ยเดี๋ยว มีระเบิดด้วย มา โลบองกันเราต้องยืนนานๆให้นานที่สุด นี่มัน ถือระเบิดอย่างนั้นเหรอ อุนจิถือระเบิด ได้ไงกัน เก็บตังค์1,000แล้วอ่ะตังค์อะ บอสมาอีกแล้ว บอสตัวที่สองครับ ไหนวะเนี่ย เดี๋ยวบอสแหละ ไหนอะบอสอะอุ้ยเจอแล้วบอส เฮ้ยบอสโอ้ย โอ้ย เหมือนจะไม่รอดป่ะ เฮ้ยบอสใจเย็นดิใจเย็นดิบอสใจเย็นใจเย็นดิบอส โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะ เฮ้ย ไหวด้วยเหรอเราอะ มันมาขนาดนี้แล้วไง อุ้ย ไม่จะเยอะไปไหนเนี่ย สู้ไม่ไหวแล้วโว้ย นี่ก็จิ้วจิ้วจิ้วด้วย โอ้ โอ้ย ฟื้นคืนชีพขึ้นมา จะทำสัญญากับปีศาจไปแล้วดิ โอ้โหบอสแม่งมารัวเลย เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ฮึบ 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 ไม่โดนเว้ย อือ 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 ไหวแล้ววะ ไหวแล้วเนี่ย ไหวแล้วครับ เฮ้ยอ่ะลบได้ ยังมีอัพ ยิงเร็วขึ้น โอ้เฮ้ยชะ ฮึบ ไหวอะ ไหวบอกไม่รู้ลองดูแล้วกัน ไอคิงเหรอบอสตัวนี้ชื่อไอคิง ไปเพิ่มพลังชีวิตขอบคุณครับ เดี๋ยวเพิ่มพลังชีวิตแต่ไม่ให้ชีวิต งงเลย เฮ้ยเดี๋ยวมีของ ขอก่อน เปิดเป็น ท่อนไม้ โอ้ มาดูว่าเราจะยื้อได้นานแค่ไหน ได้เท่านี้แหละครับ โอ้โหแม่งเอ้ยมาเป็นชุดเลย มาตีบวกหน่อยมาดูว่าเราจะได้อะไรนะ มีแท่งไม้ โอ้ขาดปลายดาบ อ๋อนี่คืออาวุธของเรา tier หนึ่ง ให้อาหาร โอเคแล้วผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผมก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยละกันนะครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันครับ Goodbye ครับ